และรองเท้าขาด โอ้แล้วนี่มาสวยเลยด้วย
เอ่อปิดเพลงค่ะ อย่าตะลึงกับความสวยงามของลำยองนะคะ อ๋อ วันนี้ลำยองเหนื่อยลำยองอยากไปหาคุณแม่แม่แลค่ะ
ค่ะลูกแม่อยู่นี่ค่ะอยู่นี่
แม่แลค่ะ
ค่ะลูก
ลำยองสวยไหมคะคุณแม่คะ
ก็สวยเหมือนคุณแม่นั่นแหละค่ะ
แล้วตกลงจะเจอกันไหมเนี่ยแม่กับลูกเนี่ยเดินหนีไป
คุณแม่จะเดินบนค่ะ
ทำไมล่ะคะ
เดี๋ยวเหมือนไก่ชนชนกันค่ะแม่ค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
คุณแม่คะ
ค่ะ
มาใกล้ๆลำยองสิคะ
ว่าไงนะคะ ค่ะคุณลูก
ใกล้ๆลำยองลำยองตื่นเต้นไม่เคยแสดงให้ใครดู
เอาแล้วนี่แสดงที่ที่สตึกสี่รอบไม่ตื่นเต้นเหรอคะ
จริงๆค่ะคุณแม่ค่ะคุณแม่ค่ะ
ว่าไงคะ
ลำยองอยากได้ผัว
ได้แต่ว่าอย่าลืมนะว่าสัญญาอะไรกับแม่ไว้
ได้ค่ะคุณแม่ค่ะคุณแม่คะคุณแม่จำได้ไหมคะว่าลำยองเป็นใครคะเป็นเทพธิดาเป็นนางฟ้ามาเกิดต้องคู่กับเทพบุตรเทพธิดาค่ะคุณแม่
แม่จำได้แม่จำได้ แต่คอนเซ็ปต์ของแม่รู้ไหมลูกเขยแม่ต้องเป็นยังไง
แม่อย่าหนีค่ะเหมือนไก่ชนค่ะ
อ๋อ แม่ไม่ชอบชนอ่ะเพราะชนยังไงแม่ก็ไม่ไหวแม่ตัวเล็กกว่า
คุณแม่ คุณแม่แต่งตัวนะคะไม่ต้องแต่งที่แก่มากกว่าหน้าตาคุณแม่ก็แก่แล้วนะคะ
ก็แม่รู้ตัวไง มันต้องแก่
คุณแม่คะ มาลำยองพาไปเดินตลาดนะอยากไปเดินหรือยังคะ
อ๋อไปเลยคลองถมใช่ไหม
ค่ะ
โอ้เผื่อได้เจอผู้ชายบ้างแต่อย่าลืมนะว่าจะต้องรวยแม่ชอบคนรวยนะคะอย่าเอามาให้คนจนๆน่ะแม่
คุณแม่ ค่ะ
ขามันคืออะไร
ลำยองระเงียค่ะลำยองระเงีย คุณแม่ มาดูของตรงนี้แล้วมาดูของแล้วแม่ค่ะ
ลำยอง
พี่คะฉันยังไม่ได้บอกชื่อเลยอย่าเพิ่งเรียกลำยอง
นางฟ้ามาจากไหนครับนี่
เอ่อ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อลำยองค่ะ แล้วพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อสันครับ
พระเอกเรื่องนี้ลืมชื่อเหรอคะ พี่สันคะ ลำยองคิดถึงพี่สันจังเลยอยากเจอมานานแล้วคนอย่างเงี้ยเตี้ยๆตึกๆล่ำๆลำยองอยากเจอมาถามข้อเดียว พี่สันคะ
ครับ
แต่งงานกับลำยองไหมคะ ลำยองอยากมีลูก พี่สันคะ เราแต่งงานกันนะคะ
ได้เลยครับ
ใจง่าย พี่สันคะมาเขียนให้ค่ะ พี่สันคะ
ครับ
แต่งงานกับลำยองจริงๆนะคะ
ลำยองเท่าไหร่ครับ
เอ่อถูกใจให้ดีทำดีให้เบิ้ลแถมเงินให้ด้วยค่ะคุณพี่คะ สี่เดือนผ่านไป วัยโกหกพี่สันคะ ลำยองท้อง พี่สันคะ ดูลูกของเราสิคะมันต่างกับลูกพี่ที่บ้านหรือเปล่า
ลำยอง
จ้า
ลำยองท้องเหรอครับ
ท้องค่ะอย่าถามนะว่าท้องกับใครลำยองไม่ได้พลาดนะคะ พี่สันคะ ลำยองปวดท้อง พี่สัน แม่ แม่มาดูลูกลำยองแล้ว
ไหนลูกคนหรือลูกอะไรลูก
พี่สันคะ
จ๋า
ลูกเราน่ารักจังเลยค่ะ
พ่อ
พี่สันคะ เราจะตั้งชื่อลูกเราว่ายังไงดีคะ อันนี้พี่สันคะในเรื่องจริงเนี่ยชื่อวันเฉลิมใช่ไหมคะ วันนี้ผมไปหมดแล้วเนาะ อันนี้ลำยองจะตั้งชื่อให้ ชื่อวันนาคแล้วกันคล้ายๆกับชาติหน้า จะได้หาง่ายๆหน่อยนะ วันไปกับยายไปไปเดินเล่นตลาด
ไปลูกป่ะเดี๋ยวยายพาไปซื้อของที่ตลาดนะลูกนะ
พี่สัน ลำยองขอนิดหนึ่งนะคะ
ลำยอง
นิดหนึ่งค่ะอย่าเพิ่งให้ลำยองยกก่อนนะคะ พี่สันคะ ยกแล้วนะคะ
ลำยอง เรามีลูกแล้วนะลำยอง
ทำไมคะ ยังไงคะพี่ ลำยองลำยองไม่ได้เมาลำยองไม่ได้ติดนะ
ลองเลิกกับเหล้าได้ไหม
ลำยองไม่ได้ติดยาดองลำยองกินเป็นยา
ลำยอง
จ้า
พี่ขอเถอะนะ
ขออีกทีค่ะ
ขอให้ลำยองเลิกเหล้าหน่อยจ้ะ
ใจลำยองเลิกเหรอคะ ลำยองเลิกไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไมล่ะครับ
มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
ลำยอง
จ้า
พี่ขออีกทีได้ไหม
จ้า
พี่ขอครั้งนี้ลำยองเลิกจริงๆได้ไหม
จะดีเหรอคะ ลำยองเนี่ยไม่เลิกค่ะ ลำยองไม่เลิกค่ะ
ลำยอง
อะไรคะ
ระหว่างเหล้ากับพี่เธอจะเลือกอะไร
พี่ก็ถามไปได้แล้วยอมเลิกเลิกสิคะไม่ยอมเลิก ไม่ยอมก็ได้หาผัวใหม่แม่คะ
หาลูก
มานี่ค่ะ
What please ได้ไหมผู้ชายลูก
เลิกค่ะผัวคนแรกเลิก
อุ้ยทำไมเร็วจังเลยอ่ะ
ลำยองไม่ชอบ
ทำไมล่ะคะ
สั้น
แต่เขาเป็นคนขยันนะ
ตัว สั้นค่ะคุณแม่
อ่านั้นนั้นเอาใหม่ก็ได้ จะเอาใครดีล่ะอย่างเงี้ย
แม่คะ
เอาว่าไงลูก
ถ้าลำยองอยากได้ผัวรวยๆลำยองต้องไปทำงานค่ะแม่
อ๋อ
จริงค่ะ
ที่บริษัทมีคนรวยเยอะเนาะ
จ้าลำยองจะไปทำงานแล้วนะคะแม่คะ
ค่ะโชคดีนะลูก
บ๊ายบายค่ะ เทพบุตรของฉัน คืนนี้เสร็จฉันแน่
ชื่ออะไรครับ
อะไรนะคะ
ชื่ออะไรครับ
ดูหน้านะคะ ชื่อลำยองค่ะ
ผมเฮียกวงครับเป็นเจ้าของบริษัทครับ
เฮียกวงใช่ไหมคะ
ครับผม
จับดูได้ไหมคะกวงใช่ไหม เฮียกวงคะ
ครับผม
ลำยองสวยไหมคะ
สวยมากสวยที่สุดครับ
ถ้าลำยองสวยเฮียทำยังไงคะ
เราเป็นแฟนกันได้ไหมครับ
ได้ เฮีย
ครับผม
ที่เรานัดกันไว้ของจริงๆนะคะเอาใหม่ค่ะ เฮียคะ
ครับผม
ลำยองถูกใจเฮียจังเลย
ถูกใจได้ครับ
เฮียหล่อค่ะถูกใจที่นี่เฮียหล่อเฮียหันหน้าทางโน้นค่ะเฮียหล่อจริงๆนะคะเฮีย ลำยองอยากไปเที่ยวนะคะเฮียค่ะ
ได้ครับลำยองอยากไปเที่ยวไหนพาไปได้หมดครับได้ครับ
เที่ยวเทคค่ะ ดนตรีค่ะเล่าค่ะเล่าค่ะเล่าดนตรีนะคะหาคนร้องเลยค่ะ เฮีย
ครับผม
ลำยองจะขอเต้นเฮียอย่าว่าลำยองนะคะ
ไม่ว่าครับ
แบบว่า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  นะคะ ลำยองขอร้องเองเต้นเองนะคะแต่ร้องได้ท่อนเดียวค่ะ
ครับผม
ผมรู้ไม่รู้เป็นอะไร เอาสักทีให้ไปกันไป ฉันอยู่ข้างในฉันก็อยู่ที่ไรก็เธอทุกที อาบน้ำวันเสาร์ลาคนเก่า ก็เอาสักทีกว่าจะเมีย อยากจะแต่งแต่ขาดอยู่ดี